อ่ะดูนะ บางคนก็สงสัยเห็นไหมตรงเนี้ย
ครับ
ไอ้ตู้รุ่นใหม่ๆเนี่ย cap tube เนี่ย มันเข้าไปอยู่ในท่อดูดเห็นไหม
ครับ
เราก็เลยเห็นว่า ไอ้ cap tube เนี่ยมันหายเข้าไปในนี้ ถ้าเราไปดูในช่องฟิตจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะมันเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมครับไอ้ cap tube ที่มันสอดอยู่ในท่อดูดเห็นไหมท่อใหญ่เนี่ยมันก็จะมาตรงนี้ อันนี้คือทางเข้าเนี่ยทางเข้า
ครับ
แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปตามตามเพจมันนะแล้วก็มาออกทางนี้ เห็นไหมครับออกนี้ออกท่อใหญ่กลับไปคอม
อืมครับ
บางคนเขางงกันเขาสงสัยว่าเฮ้ยแล้วแล้วมันไม่วิ่งสวนทางกันเหรอจริงๆมันมันคนละทางกันเลยอันนี้ทางเข้าเห็นไหมฮะมันบังคับเลยอันนี้เป็น
อืม
cap tube ก็คือเส้นนี้ เนี่ย เห็นไหมที่วิ่งเข้าไปในท่อใหญ่
ครับ ครับ
นะพอวิ่งขึ้นไปจนสุดท่อจนถึงเพจเนี่ย มันก็จะเข้าอย่างนี้ เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งเข้าไปอย่างที่บอกเมื่อกี้
อืมครับ
แล้ววิ่งไปวิ่งมาท่อมันจะอนุกรมกันหมดแล้วก็มาออกด้านนี้ กลับสู่คอมแค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นไอเนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะยากหน่อยถ้าเกิดเราต้องเปลี่ยนฟิตจริงๆเนี่ย
ครับ
นะวันหลังค่อยทำวิดีโอให้ดู นะเพราะว่าบางคนเขางง
ครับ ครับ
ว่าเฮ้ยมันทำไมมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเห็นว่าทำไมมัน แคปทิวเข้าอยู่นี้ ในตู้แช่มีเยอะนะไปทำแบบเนี้ยแล้วบางทีบางท่านไม่เข้าใจทำใหม่เนี่ย
ครับ
ก็สงสัยไปเอามันออก
ครับ
กลายเป็นว่าคราวนี้หลงทาง
อืม
นะไม่แน่ใจว่าเคยทำคลิปไว้หรือเปล่าแต่ตรงนี้อยากบอกแค่นี้แหละ
ครับผม
นะ ดูอีกทีหนึ่งเห็นไหม แคปทิ้ว เห็นไหมมุดไปแล้วมาโผล่ที่นี่ โอเคเห็นนะครับ